สวัสดีครับ FC นะครับสวัสดีในช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 28 นะครับ 28 ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2566 ครับอ่ะใกล้ปีใหม่แล้วครับอ่ะนี่เราก็มาตามสัญญานะครับ FC นะ งานก็คงเหลือแต่รถตัดแล้วครับนะที่ยังทำงานอยู่นะครับตอนนี้นะ เจ้าเคส7000ครับนี่นะครับ โอ้ทำงานได้คล่องตัวมากเลยนะครับขนาดเป็นระบบแมนนวลทั้งคันนะครับรุ่นนี้นะ ทำงานถือว่าวิ่งชิวๆเลยนะครับนี่นะโอ้โห ถือว่าสุดยอดกันเลยนะครับเอามีอะไรปัญหาอะไรนะครับเอา ต้องให้สัญญาณกันครับตอนนี้นะ เราอยู่ที่หน้างานนะครับหน้างานรถตัดนะครับตัดโดยรถโดยทีมงานสายสีทองกรุ๊ปนะครับ ตัดที่แปลงของทีมงานบ้านไก่ชนนะครับนี่ของท่านพ่อทุกแก่เปลวนะครับ โอ้ยล้มหรือยังไงครับเอา โอ้ต้องวิ่งเอาสองรอบสามรอบเลยครับนี่นะ มาแล้วก็ได้ดูช็อตเด็ดเลยครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่มีระบบไอ้ เซ็นเซอร์นะครับป้องกันตออ้อยนะครับ ป้องกันตอนะครับตรงไหนที่มีตอมันไม่มีตัวเรียกบอกเหมือนเจ้า 8,000 นะครับเจ้าเคส 8,000 นะ สำหรับเจ้าเคส 8,000 นะครับ เอา โอ้ หรืออะไรอีกอ้อยหนาเปล่าโอ้อ้อยตรงนี้อ้อยสวยนะครับอ้อยของทีมงานบ้านไก่ชนนะครับ ว่าอ้อยสวยเลยนะครับนะ โอ้ ดูสิหน้าติดตัวไหนนะครับเอาเหลือตอหรือเปล่า แถวนี้ตอแดงตอมาค่าเยอะนะครับ ต้องเรียกให้ออกไปแล้วครับนะถ้าตัดไม่ได้ก็ต้องถอยออกแล้วครับเนาะ นี่ ซูม FC ดูนะครับ หรือว่าตรงไหนเสียหายนะครับ ตอนนี้ ก็หยุดทำงานนะครับน่าจะเป็นตอแล้วครับนะ ระบบตรงไหนเสียหายนะครับเอา ดูจะตัดได้ ต่อไปไหมหรือยังไงนะครับ โชเฟอร์รถตัดก็ลงมาแล้วครับตอนนี้ ดูไปโดนตัวไหนนะครับรถทำงานไม่ได้เลยนะ ตัดต่อได้ไปน้อยเนาะ FC นะ <coughs> น่าจะโดนต่อแหละครับนี่นะน่าจะมีตัวไหนหัก ตัวไหนนั่นแหละครับนี่นะรถถึงได้หยุดทำงานนะครับ ไปต่อไม่ได้นะ นี่ก็ทีมงานหานกนะครับนี่นะ <laughs> โอ้ ไปแล้วไปแล้วนะครับเดินทางสู่โรงงานแล้วนะครับ สถานการณ์ตอนนี้น่าจะ ฟันตอแล้วครับนะใบมีดน่าจะขาดแล้วนะ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ มาแล้วก็ได้ดูสอดเด็ดเลยครับ เรียบร้อยเลย ไปต่อหรือยังไงครับหรือจะดับเครื่องซ่อมนะ ไม่เป็นไรเยอะแล้วครับ FC นะดูแล้วนะครับ <laughs> ไม่อยากเข้าไปใกล้เขานะเลยไปขวางทาง เกะกะเขาทำงานนะครับ นี่นะครับ มาดูทีมหานกครับนี่เอา ตัดไปไหนกับทีมหานกก็ไปที่นั่นครับเอาหมุนวิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้วได้อีกแล้ว หมุนครับวิ่งไปแล้ว เอา หาอยู่หากินครับ เฮ้ยเอาเลยบ่ได้ <laughs> บ่อยู่บ่อยู่ <laughs> มีได้มี พลาดนะครับเอา โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ FC นะเดี๋ยวให้ดูช่วงบ่ายนะครับหน้างานนะครับ ทีมงานไหนที่เราไม่รู้จักเขาเราก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายเขาแล้วครับนะ เดี๋ยวไปดูให้ไกลก็ไปดูรถของไอ้ทาง คุณสมนะเดี๋ยวคุณสมมาตัดแถวนี้เราจะไปถ่าย FC ดูนะครับเอาคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวตามต่อในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ